ในช่วงนี้กลับมาติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆของทางกรุงเทพมหานครกันเลยครับ
เมื่อวานนี้นะคะวันที่ สาม ธันวาคมค่ะทางด้านข้าราชการและบุคลากรของกรุงเทพมหานครก็ได้เข้าร่วมพิธีการกล่าวคำถวายปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนำคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรของกรุงเทพมหานครร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์รวมถึงการแสดงออกซึ่งความทรงรักจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทางด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะได้นำข้าราชการกล่าวคำปฏิญาณว่าจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีมีความซื่อสัตย์สุจริตเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทมุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชนสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดินและดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนาและตามแนวทางในพระบรมราโชวาทต่อไปหลังจากนั้นยังได้มีการเปิดกรวยจุดเทียนชัยถวายความเคารพพร้อมร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อแสดงออกความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนอกจากนี้กรุงเทพมหานครค่ะยังได้จัดกิจกรรมปลูกต้นราชพฤกษ์จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ต้นในวันที่ สี่ ธันวาคมบริเวณถนนราชอุทิศเรียบวารีเขตมีนบุรีและหนองจอกเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ต่อเนื่องกันที่กิจกรรมการจัดงานในหน่วยงานต่างๆนะครับ
ค่ะ
ทางด้านของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนครับได้มีการร่วมกันในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ภายใต้ชื่องานรักพ่อบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ นายยงยุทธยุทธวงศ์รองนายกรัฐมนตรีและหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดประจำสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีนายจักรพันธ์ผิวงามรองปลัดกรุงเทพมหานครเดินทางเข้าร่วมพิธีในพิธีเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษาภายใต้ชื่องานรักพ่อบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยกิจกรรมในงานประกอบด้วยการจัดนิทรรศการแสดงผลการดำเนินการตามพระราชดำริภายใต้แนวคิดปณิธานสืบสานต่ออนันต์ค่ารวมถึงมีการจัดนิทรรศการเรื่องของพ่อที่ยังไม่รู้ภาพที่หาดูได้ยากและโครงการตามพระราชดำริและตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งนอกจากนิทรรศการต่างๆแล้วยังมีกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงและการแสดงต่างๆที่ทุกภาคส่วนจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนเข้าร่วมงานโดยการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงานทางภาครัฐภาคเอกชนที่ร่วมเผยแพร่พระราชกรณียกิจและพระราชขออภัยครับและพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำหรับประชาชนที่สนใจจะเข้าร่วมงานสามารถเดินทางมายังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ หก ธันวาคมตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาซึ่งประชาชนสามารถรับสมุดสแตมป์ที่ได้จุดประชาสัมพันธ์นะครับและเมื่อเยี่ยมชมงานครบทุกซุ้มจะสามารถนำตราประทับของหน่วยงานต่างๆมาแลกเสื้อสีเหลืองได้ครับ
และในวันที่ ห้า ธันวาคมก็คือในวันพรุ่งนี้ที่กำลังจะมาถึงนะคะหลากหลายภาคส่วนค่ะก็เตรียมการจัดงานนะคะกันอย่างเต็มที่เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะและก็เนื่องจากว่าคล้ายวันประสูติของพระองค์ท่านอีกด้วยในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ค่ะนอกจากว่าจะเป็นวันที่คล้ายวันประสูติของพระองค์ท่านแล้วยังเป็นวันพ่อแห่งชาติอีกด้วยนะคะทางกรุงเทพมหานครค่ะจึงได้มอบโล่เชิดชูเกียรติให้กับพ่อตัวอย่างของกรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดกิจกรรมเชิดชูเกียรติวันพ่อประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยทางกรุงเทพมหานครได้จัดพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติให้กับพ่อตัวอย่างของกรุงเทพมหานครเพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดและปลุกจิตสำนึกคุณธรรมจริยธรรมเรื่องความกตัญญูกตเวทีตลอดจนยกย่องเชิดชูเกียรติพ่อตัวอย่างกรุงเทพมหานครจาก ห้าสิบ สำนักงานเขตให้เป็นที่ตระหนักแก่สังคม ทั้งนี้ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ร่วมพิธีถวายพระพรเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทำการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณพ่อตัวอย่างกรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้กล่าวแสดงความยินดีต่อพ่อตัวอย่างที่มีคุณสมบัติตรงตามที่กรุงเทพมหานครกำหนดไว้ทำให้ได้รับคัดเลือกในการรับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้พร้อมกล่าวให้กำลังใจพ่อตัวอย่างในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและปฏิบัติตนเป็นคนดีต่อสังคมต่อไป สำหรับในปีนี้ค่ะมีพ่อตัวอย่างทั้งหมดนะคะห้าสิบคนซึ่งได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตเขตละหนึ่งคนให้เข้ารับรางวัลโดยมีคุณสมบัติอายุห้าสิบห้าปีขึ้นไปมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตของกรุงเทพมหานครจงรักภักดีต่อชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นครอบครัวที่อยู่ร่วมกันและส่งเสียบุตรให้ได้รับการศึกษาไม่ทอดทิ้งบุตรธิดาประกอบอาชีพสุจริตเป็นผู้เสียสละบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมประพฤติและปฏิบัติตนในอยู่ในศีลธรรมอันดีไม่เคยต้องโทษอาญาประกอบอาชีพสุจริตเป็นหลักฐานไม่ดื่มสุราและก็ไม่มัวเมาการพนันหรือว่าลุ่มหลงในอบายมุขค่ะ
มาต่อเนื่องกันที่ข่าวถัดไปนะครับสืบเนื่องจากเหตุการณ์อุบัติเหตุทางรถบัสของข้าราชการกรุงเทพมหานครครับล่าสุดครับทางกรุงเทพมหานครได้มีการรวบรวมเงินช่วยเหลือครอบครัวของข้าราชการกรุงเทพมหานครที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุระหว่างเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ครับ
ค่ะ
นายสัญญาชีนิมิตปลัดกรุงเทพมหานครในฐานะนายกสมาคมข้าราชการและลูกจ้างกรุงเทพมหานครรวบรวมเงินช่วยเหลือจากสำนักงานต่างๆในกรุงเทพมหานครจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทมอบให้แก่นางสาวสุภัตราโคตรพงศ์ภรรยาของนายธีรศักดิ์โคตรพงศ์นักวิเคราะห์งบประมาณปฏิบัติการที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถบัสของข้าราชการกรุงเทพมหานครที่จะเดินทางไปสัมมนาที่จังหวัดเชียงใหม่ชนกับรถกระบะสีแดงไม่ทราบทะเบียนและรถกระบะมิตซูสตาด้าสีบรอนซ์เลขทะเบียนบใบไม้จอจานแปดหกสี่อ่างทองเป็นเหตุให้รถบัสเสียหลักพุ่งตกข้างทางบริเวณถนนสามสี่เจ็ดอำเภอบางประหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่วงจุดกลับรถวัดนนทรีทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้นสามสิบหกรายครับซึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมกับคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครได้เดินทางไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาพร้อมกับแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งทางด้านกรุงเทพมหานครจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลทั้งหมดให้แก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและสำหรับผู้ที่เสียชีวิตนั้นทางกรุงเทพมหานครจะให้ความช่วยเหลือในทุกด้านครับ
มาต่อกันในเรื่องของความปลอดภัยนะคะก็เป็นหนึ่งในนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะที่อยากจะให้มหานครแห่งนี้เป็นมหานครแห่งความปลอดภัยค่ะทางด้านบริษัท Site Preparation Management จำกัดนะคะก็ส่งมอบกล้อง ซี ซี ที วี ให้กับกรุงเทพมหานครในพื้นที่เขตประเวศเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายค่ะ นายอมรกิจเชวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้รับมอบกล้อง ซี ซี ที วี จากบริษัทไซเทมตามโครงการชุมชนอุ่นใจปลอดภัยจากอาชญากรรมไซเทมได้ร่วมกันส่งมอบความสุขสู่ตลาดประชานิเวศหนึ่งและรับมอบศูนย์คอมพิวเตอร์แห่งการเรียนรู้เพื่อส่งมอบต่อให้โรงเรียนปัญญาวุฒิกรเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปี การก่อตั้งบริษัทไซต์ Preparation Management จำกัดหรือว่าไซเทมโดยสนับสนุนการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี มูลค่า หนึ่งแสน ขออภัยค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนบาท บริเวณโดยรอบตลาดประชานิเวศหนึ่งและพื้นที่ใกล้เคียง เป็นศูนย์กลางของชุมชน เพื่อป้องกันอันตรายจากเหตุอาชญากรรม และเพิ่มความปลอดภัยในการดูแลทรัพย์สินของประชาชนค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะได้มีการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนปัญญาวุฒิกรที่มาสร้างสีสันและเสียงหัวเราะให้แก่งาน รวมถึงดารานักแสดงอาทิโมอามีนาพินิจหลินนุสลาปวรรณา และกิฟต์อัญชิสาเลี้ยวไพโรจน์ที่ร่วมกันเปิดกล่องรับบริจาคเงินสมทบทุน เพื่อนำไปสร้างศูนย์การเรียนรู้แห่งใหม่ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของบริษัท Site Preparation Management จำกัด และประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ
มาที่กิจกรรมที่คนกรุงเทพต่างรอคอยนะครับเป็นกิจกรรมเรื่องของถนนคนเดินนั่นเองจากการที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดมาเนี่ยเราจะเห็นว่าหลากหลายจังหวัดนะครับมีถนนคนเดินอย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่ทางกรุงเทพมหานครครับก็จัดให้มีถนนคนเดินด้วยเช่นเดียวกันโดยนำเอาพื้นที่ของถนนสีลมเป็นพื้นที่นำร่องครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
กรุงเทพมหานครได้เตรียมจัดกิจกรรมถนนคนเดินโดยเลือกถนนสีลมเป็นพื้นที่นำร่องโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ นายวัลลภ สุวรรณดีประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมแถลงข่าวภายหลังการประชุมการจัดกิจกรรมถนนคนเดินที่ถนนสีลมร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบังคับการตำรวจจราจรสถานีตำรวจนครบาลในพื้นที่ผู้ประกอบการบนถนนสีลมรวมถึงหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานครณห้องนพรัตน์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร โดยนายวัลลภกล่าวว่ากิจกรรมถนนคนเดินนี้จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบจากการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยและเปิดพื้นที่ให้ประชาชนทำการค้าขายรวมถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยกำหนดให้เป็นถนนคนเดินมิติใหม่มีการผสมผสานแสดงวัฒนธรรมจากนักเรียนนักศึกษาการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดีชุมชนการจำหน่ายสินค้าบางกอกแบรนด์กิจกรรมส่งเสริมเยาวชนอีกทั้งการแสดงผลงานนิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆนอกจากนี้จะมีการออกร้านของภัตตาคารและร้านอาหารชื่อดังบนถนนสีลมรวมถึงการจำหน่ายสินค้าของผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบจากการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยบนพื้นที่ทางเท้าสาธารณะรวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพัน ร้านค้าอีกด้วย สำหรับกิจกรรมถนนคนเดินจะจัดขึ้นวันแรกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา บริเวณถนนสีลมทั้งสองฝั่ง ตั้งแต่โรงแรมดุสิตธานี จนถึงแยกถนนพระรามที่สี่ ถึงแยกตัดกับถนนนราธิวาสราชนครินทร์ รวมระยะทางประมาณ แปดร้อย เมตร ซึ่งจะปิดการจราจรบนถนนสีลมเพื่อเป็นการจัดกิจกรรม ตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา ทั้งนี้ผู้ค้าที่สนใจจะจำหน่ายสินค้าในกิจกรรมถนนคนเดิน สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเขตบางรัก โดยสำนักงานเขตจะให้ผู้ค้าจับฉลากนะครับ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ค้าได้หมุนเวียนทำการค้าอย่างทั่วถึง อย่างไรก็ตามภายหลังจากมีการจัดถนนคนเดินจุดแรกที่ถนนสีลมแล้ว ก็จะมีการประเมินผลและขยายผลไปยังถนนสายอื่นๆ ที่จะสามารถใช้จัดกิจกรรมถนนคนเดินได้ต่อไปครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ถ้ามีถนนคนเดินเกิดขึ้นจริงนะคะ ตามพื้นที่ต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชน แล้วก็ในละแวกนั้น
ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงนะคะเป็นการช่วยลดมลพิษ แล้วก็มลภาวะทางอากาศอีกด้วยค่ะ มาต่อเนื่องกันนะคะ อีกหนึ่งข่าวค่ะถือได้ว่าเป็นข่าวน่ายินดีนะคะ ในช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะ เราก็จะนึกถึงเทศกาลต่างๆ ส่งความสุขนะคะ แล้วก็หนึ่งในสัญลักษณ์นั้นก็คือต้นคริสต์มาสนั่นเองค่ะ ปีที่แล้วทางกรุงเทพมหานครมีต้นคริสต์มาสนะคะ แต่ว่าประดับประดาไปด้วยจักรยาน และจักรยานเนี่ยก็มอบให้กับเด็กด้อยโอกาส
อืมครับ
ปีนี้ก็เช่นกันค่ะ ต้นคริสต์มาสนะคะ จากทางกรุงเทพมหานคร ได้มีการจับมือร่วมกับ ที ซี ซี Land ค่ะ ส่งความสุขจากใจด้วยการให้นะคะ สร้างสรรค์ต้นคริสต์มาสค่ะ The Reflection Happiness นะคะ ประดับอุปกรณ์กีฬาค่ะ นายอมรกิจชเวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดงาน และร่วมกดปุ่มเปิดกิจการ Give Green ซี บี ดี Synergy Power สาทร District Christmas Tree ครั้งที่สองค่ะ พร้อมกับนายโสมพัฒน์ไตรโสรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท ที ซี ซี Land และนางวรภาไตรโสรัตน์กรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มบริษัท ที ซี ซี Land ณ บริเวณสะพานทางเชื่อมสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ช่องนนทรีกับสถานีรถไฟรถโดยสาร บี อาร์ ที ค่ะ โดยงานครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการตอบแทนสังคม ผ่านกิจกรรมเปิดไฟต้นคริสต์มาสสูงกว่า แปด เมตร ประดับด้วยรองเท้ากีฬา อุปกรณ์กีฬา เครื่องเขียน และอุปกรณ์ศิลปะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการปลูกจิตสำนึก และใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้วยการนำสิ่งของมาประดับต้นคริสต์มาสไปใช้ประโยชน์แก่เยาวชนค่ะ ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้กล่าวนะคะว่ากรุงเทพมหานคร ได้สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อสังคมมาโดยตลอด และโครงการนี้ค่ะ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่มุ่งเน้นให้กรุงเทพมหานคร เป็นมหานครแห่งความสุข มหานครสีเขียว อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิต และต่อเติมความฝันของเยาวชนและผู้ด้อยโอกาส สำหรับสิ่งของดังกล่าว จะถูกนำไปมอบให้กับเยาวชนและชุมชนต่างๆ ในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และในส่วนของเงินบริจาคหลังจากหักค่าใช้จ่าย ทางโครงการค่ะจะดำเนินการมอบให้กับทางกรุงเทพมหานคร เพื่อสานต่อในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนย่านสาทรต่อไปค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะสวยมาก
ใช่แล้วครับที่ที่ที่สำคัญเนี่ยก็คือมีการนำส่วนนี้เนี่ยไปมอบให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาสอีกด้วย
อืม
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าเป็นการบูรณาการทุกภาคส่วนรวมกันนะครับ
ค่ะ อืม
พร้อมทั้งมีการดึงหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาร่วมกันอีกด้วยครับต่อเนื่องกันที่กิจกรรมของนักเรียนอาชีวะกันบ้างนะครับ ทางด้านของนักเรียนอาชีวะครับได้มีการร่วมกันในการถวายสัตย์ปฏิญาณ พร้อมให้บริการทางอาชีวะและก็วิชาชีพในการถวายเป็นพระราชกุศลด้วยครับ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดงานสัปดาห์อาชีวะเอกชนสร้างคนสร้างชาติโดยมีนายพิชัยแก้วสุวรรณผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการจัดการศึกษาเอกชนนำคณะผู้บริหารคณะอาจารย์นักเรียนและนักศึกษาจากสถาบันอาชีวศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน เก้าสิบแปด สถาบันรวมกว่า หนึ่งพัน คนเข้าร่วมกิจกรรมณบริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หกสวนลุมพินี งานสัปดาห์อาชีวะเอกชนสร้างคนสร้างชาติจัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนร่วมกับสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยพร้อมทั้งจัดให้มีการแสดงพลังถวายสัตย์ปฏิญาณและกราบถวายบังคมพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคมรวมถึงกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ทั้งนี้กิจกรรมจะจัดไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ที่สวนลุมพินี โดยภายในงานจะมีกิจกรรมจิตอาสาบริการสังคมเพื่อให้บริการและช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนถวายเป็นพระราชกุศลจากนักศึกษาสถาบันอาชีวศึกษา อาทิบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซ่อมแซมรถจักรยานยนต์และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกทั้งเป็นการซ่อมแซมม้านั่งสาธารณะและอุปกรณ์ให้บริการประชาชนภายในสวนสาธารณะอีกด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะในการส่งเสริมค่ะให้นักศึกษาอาชีวะเนี่ยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็สาธารณประโยชน์ให้กับสังคมด้วยสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะใช้บริการค่ะก็ไปได้เลยนะคะจนถึงวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ค่ะชอบชื่อมากเลยอะ
ช่วย
อาชีวศึกษาสร้างคนสร้างชาติดีมากๆเลยนะคะปิดท้ายกันที่ค่ะทางด้านรองปลัดกรุงเทพมหานครได้มีการลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้าการจัดระเบียบแผงค้าบริเวณถนนสุขุมวิทค่ะ
ครับ
นายจักรพันธ์ผิวงามรองปลัดกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนางอัชราวดีชัยสุวิรัตน์ผู้อำนวยการเขตคลองเตยและเจ้าหน้าที่เทศกิจได้มีการลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้าการจัดระเบียบผู้ค้าหาบเร่แผงลอยบริเวณถนนสุขุมวิทซอยสองถึงซอยห้าสิบซึ่งในบริเวณดังกล่าวค่ะได้กำหนดให้เป็นพื้นที่จุดกวดขันพิเศษและจุดผ่อนผันจำนวนหกจุดซึ่งมีผู้ค้าจำนวนห้าสิบแปดรายโดยก่อนหน้านี้ได้มีการเจรจาและให้ผู้ค้ายกเลิกแผงค้าไปแล้วและผู้ค้าส่วนใหญ่ค่ะก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามนะคะก็ยังคงพบว่ามีผู้ค้าบางรายเท่านั้นค่ะที่มีการตั้งแผงค้าร่มหรือป้ายลุกล้ำพื้นที่แล้วก็ทำการค้านอกเหนือจากช่วงเวลาที่ได้กำหนดไว้โดยทางสำนักงานเขตคลองเตยจะได้หาวิธีการเจรจากับผู้ค้าให้เลิกทำการค้าขายในช่วงเวลากลางวันและจะอนุญาตให้ผู้ค้าค่ะสามารถค้าขายได้นะคะในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาไปจนถึงเวลาตีสองเฉพาะในจุดที่มีการผ่อนผันเท่านั้นรวมถึงยังได้ขอความร่วมมือจากผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ให้สัญจรไปมาหรือจอดรถกีดขวางบริเวณทางเท้าด้วยซึ่งเรามีเสียงสัมภาษณ์นะคะท่านจักรพันธ์ผิวงามรองปลัดกรุงเทพมหานครได้มาพูดถึงความคืบหน้าการจัดระเบียบแผงค้าบริเวณถนนสุขุมวิทค่ะ
ก็จะมีผู้ค้าบางส่วนนะครับออกมานอกเวลานะครับซึ่งในขณะเดียวกันสำนักงานเขตเองเนี่ยคงต้องพยายามหาทางเจรจากับผู้ค้านะครับขอความเห็นใจว่าช่วงเวลากลางวันเนี่ยนะครับผู้ค้าไม่น่าจะออกมาเพราะเนื่องจากตอนกลางคืนเนี่ยนะครับจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยผู้ค้าก็สามารถที่จะ ขายสินค้าได้เวลาค่ำคืนนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ทุ่มหนึ่งไปแล้วเนี่ยสำนักงานเขตเนี่ยก็จะยอมให้ผู้ค้าเนี่ยออกมาทำการค้าได้แต่คงจะเป็นบริเวณบางเพียงบางจุดเท่านั้นไม่ใช่ตลอดสายนะครับส่วนกลางวันทั้งหมดเนี่ยคงต้องขอ ที่จะดำเนินการนะครับจัดระเบียบให้เป็นรูปแบบนี้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีหรือว่าเจ้าของร้านบางร้านเนี่ยท่านก็เอาร่มก็ดีหรือว่าโต๊ะก็ดีเนี่ยออกมา นอกร้านท่านเนี่ยเราคงต้องขอเข้าไปให้ความร่วมมือว่าท่านต้องเก็บเข้าไปในร้านของท่านนะครับเพราะเนื่องจากว่าคนเนี่ยใช้สัญจรไปมาเยอะแยะถึงเวลาผมเดินมาเนี่ยก็ปรากฏว่าสวนกับคนเนี่ยจำนวนเยอะมากถ้าเกิดในกรณีทางเท้าแคบเนี่ยคนที่เดินไปเดินมาเนี่ยก็จะเกิดความลำบากนะครับ
ก็ต้องขอความร่วมมือทางประชาชนในพื้นที่ย่านถนนสุขุมวิทจริงๆนะครับก็เป็นการจัดระเบียบเพื่อทำให้กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็จัดระเบียบไปหลากหลายพื้นที่แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องค้าขายในช่วงเวลาที่กำหนดเท่านั้นนะคะ ก็สำหรับเขตสุขุมวิทเขตคลองเตยเนี่ย สิบเก้านาฬิกาค่ะ ไปจนถึงตีสองในเฉพาะจุดผ่อนผันเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่สกู๊ปพิเศษเนื่องในวันพ่อแห่งชาตินะครับเป็นภาพแห่งแรงบันดาลใจพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในอิริยาบถต่างๆก็เป็นภาพที่ใครหลายคนเนี่ยใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับซึ่งภาพดังกล่าวเนี่ยจะใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างไรติดตามเรื่องนี้ได้ที่ผู้สื่อข่าวของเราครับคุณมัชชิมาบุญสมครับ
ค่ะ อืม
ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีอยู่ในทุกบ้านเรือน ทุกสถานที่ ภาพแห่งความประทับใจที่ประชาชนชาวไทยมีต่อพระองค์ท่าน อย่างเช่นบ้านของคุณลุงธนัทเอมประณีต อายุ เจ็ดสิบห้า ปี ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกให้เป็นพ่อตัวอย่างของเขตตลิ่งชัน ซึ่งลุงธนัทได้นำภาพพระบรมฉายาลักษณ์ประดับไว้ตามส่วนต่างๆภายในบ้าน เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และใช้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ซึ่งลุงธนัทยังได้ใช้ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน ในการอบรมเลี้ยงดูคนในครอบครัว ให้รู้จักการเสียสละเพื่อส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว
จุดเริ่มต้นก็เกิดจากความภาคภูมิใจอะนะ ความภาคภูมิใจที่มีใจรักและเคารพท่าน เพราะท่านเป็นแบบฉบับที่ดี ก็ดูอย่างจากภาพใหญ่ที่ที่ติดไว้ที่บนบ้านนะนะภาพใหญ่อันนั้นนะ ก็เป็นภาพที่สวยงามสง่างามแล้วก็เคารพเชื่อถือเชื่อฟัง จะปฏิบัติตาม โครงการของพระองค์นะ ที่มีโครงการอย่างคุณว่ามีเศรษฐกิจพอเพียง โครงการ พัฒนาขับโครงการหญ้าแฝกอะไรต่างๆ อ่า ซึ่งเป็นโครงการแต่ละโครงการที่มีคุณประโยชน์เท่านั้น เราก็เอามา ใช้ในครอบครัวได้ ใช่ไหม มาสั่งสอนลูกหลานให้ รู้จักอะไรพวกนี้ นะฮะ เราคิดว่าเราก็ทำเอาหลักการของพระองค์มาใช้ในครอบครัว นะฮะ เพราะท่านมีกิจการหลายอย่างที่ดีมากดีมากทุกโครงการ นะมีการเสียสละต่างๆก็ไม่น่าจะ มีอะไรเพราะว่าท่าน เหนือสุดแล้วนะฮะคิดว่าเหนือสุดแล้ว แล้วเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดที่น่าจะปฏิบัติตาม
นอกจากภาพที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจจะสามารถสื่อให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะทรงพัฒนาประเทศแล้ว พระองค์ยังทรงเป็นต้นแบบในเรื่องของความกตัญญูกตเวที ที่ประชาชนชาวไทยควรยึดถือไว้เป็นแบบอย่าง และในฐานะประชาชนชาวไทยคนหนึ่ง สิ่งที่จะปฏิบัติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้นั้น คือการทำความดี การทำประโยชน์เพื่อสังคม และการเห็นคนในชาติรักและสามัคคีกัน
ในปีนี้เนี่ย ปีที่แปดสิบเจ็ดใช่ไหมของพระองค์ ก็อยากจะให้ประชาชนในชาติ รักกันสามัคคีกัน นะ ก็ขอคิดถึงพุทธภาษิตของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่า สุขาสังคัสสะสามัคคี ความสามัคคีนำความสุขมาให้ นะ แล้วก็คิดต่อไปเองว่าสามัคคีคือพลังช่วยสร้างชาติ สามัคคีบำรุงศาสตร์ได้กุศล สามัคคีช่วยสร้างคนให้เป็นคน สามัคคีช่วยให้พ้นซึ่งทุกข์ภัย นะถ้าประชาชนรักใคร่สามัคคีปลองดองกันไม่แบ่งแยกแตกสีกันนะก็เกิดความสุขสงบ เมื่อพระองค์ประชาชนมีความสุขสงบดี พระองค์ก็คงสบายพระหฤทัยมาก
นรินทร์เกิดเงินถ่ายภาพ มัชฌิมาบุญโสม ทีมข่าว MetroTV รายงาน
ก็เชื่อว่าภาพในสกู๊ปนี้นะครับก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนเนาะในการที่จะดำเนินชีวิต
ค่ะ อืม
และก็ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ไม่ใช่เพื่อตนเองอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ต้องดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าให้กับผู้อื่นด้วยครับ
ก็จะถือว่าเป็นรูปที่มีทุกบ้านจริงๆนะคะสำหรับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ครับ
ทุกบ้านจะต้องมีทำให้นึกถึงชุมชนที่หนึ่งค่ะย่านบางลำพู
ครับ
ในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะคะ ชุมชนย่านบางลำพูค่ะ เขาจะมาพร้อมเพรียงกันนะคะ จุดเทียนชัยถวายพระพรในบริเวณย่านบางลำพูค่ะ
อืมครับ
จุดบริเวณโดยรอบนะคะ โดยถ้าเกิดว่าเราไปมองจากมุมสูงเนี่ย มองต่ำลงมาเนี่ย จะเป็นสัญลักษณ์เลขเก้า แล้วก็เป็นรูปแผนที่ประเทศไทยค่ะ
อืมครับ
โดยแต่ละบ้านนะคะจะนำรูปพระบรมฉายาลักษณ์ หรือว่ารูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยออกมาแล้วก็มาจุดเทียนชัย แล้วก็เปล่งเสียงทรงพระเจริญในวันที่ ห้า ธันวาคมค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะสำหรับชุมชนบางลำพู รวมถึงกรุงเทพมหานครเองก็มีกิจกรรมเทิดพระเกียรตินี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับก็มีหลากหลายบริเวณทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือข่าวสารของทางกรุงเทพมหานครครับช่วงหน้าครับเราจะติดตามสภาพการจราจรกันเห็นบอกว่ามีอุบัติเหตุใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงของ
สีลม
ครับผม
ตอนนี้นะคะก็ยังไม่สามารถคลี่คลายได้ ส่งผลให้การจราจรค่ะบริเวณถนนสีลมติดขัดนะคะ สืบเนื่องมาจากว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะ เป็นเหตุการณ์น้ำมันหกนะคะ อยู่บริเวณถนนสีลม ขาเข้าค่ะใต้ บี ที เอส ศาลาแดงค่ะ มีน้ำมันหกนะคะ อยู่บนผิวจราจร เลนขวาสุดค่ะ ทำให้รถจักรยานยนต์นะคะ เสียหลักล้มคว่ำ แล้วก็มีผู้ที่รับบาดเจ็บด้วย
ใช่แล้วครับรวมถึงบริเวณกรุงเทพชั้นในต่างๆเนี่ยเริ่มมีการแล้วชะลอตัวแล้วเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพจากใน
ค่ะ
ซี ซี ที วี กันในช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ